Pogemon Go ไปกันเลย สวัสดีฉันปิกาจู ไม่ใช่ ตัวนี้ต่างหาก อันนั้นน่ะมันตะกต่าย Pogemon ย่อมาจาก Pocket Monster นะคะ อันนี้ธาตุน้ำสีฟ้า อ่า เจ็ด สิงหาวันลงประชามติ ถึงกับห้ามจับคูหาเลือกตั้งกันทีเดียว อันนี้ลำดับความยากง่ายของการจับ Pogemon อันนี้เป็นโตะเซตปิกาจูน่ารักน่ารัก ส่วนอันนี้เป็น วุ้น วุ้นนะคะ น่า น่ากินเชียว สปาเกตตี้ อันนี้โปเกบอล ชุดคอสเพลย์สำหรับเด็กน่ารักน่ารัก ช่วงที่ Pogemon ออกมาใหม่ๆนี่ข่าวออกทุก ทุกช่องทุกวัน จนกรมอนามัยบอกว่าถ้าเล่นเพื่อดึงดูดให้ตัวเองได้เดินออกกำลังกายก็เป็นการสมควร ส่วนนี้คือวิธีการเล่น Pogemon นะคะ ยืนชิดขอบทางเล่นตอนอยู่กับที่ ไม่กีดขวางทางเท้า ไม่ยืนขวางทางม้าลายไม่เล่นขณะข้ามถนน ไม่ลงไปเล่นบนถนนไม่ว่ากรณีใดๆ แล้วก็ระวังเป็นพิเศษเมื่อเล่นใกล้น้ำ Pogemon ธาตุน้ำจับที่ริมฝั่งก็ได้นะคะ แล้วก็ห้ามเล่นในขณะขับรถ อันนี้มาจากเพจของคุณหนูเนย แล้วก็ไม่เล่นในที่เปลี่ยวๆ ในค่ายทหารนะคะ ถึงกับติดป้ายประกาศ ห้ามจับ Pogemon คนไทยนี่เป็นคนที่มีอารมณ์ขันกันเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากได้ Pogemon เจ๋งๆ ต้องไปที่เชียงใหม่ และทำเขาทำไมถึงไปจับกันในวัด เพราะว่าในวัดอาจจะมีเมรุเผาศพเป็นโปเกสต็อป ไปถึงโรงเรียน ถึงร้านอาหาร แล้วก็อันนี้ทำให้เรารู้ว่า Pogemon เนี่ยต้องจับตามสถานที่เกิดของ Pogemon ชนิดนั้นๆ มีการตัดพ้อกันเล็กน้อย คนขับรถไฟฟ้าของมอชอไม่เล่นเกมแต่รู้ว่าตรงไหนมี Pogemon ชุม ส่วนอันนี้ มาจากเพจ สกินแคร์ สบตา ถาม ขอไลน์ อุ๊ย แรง ส่วนอันนี้ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ชุดสยามโปเกสต็อป เลิศค่ะ คอสเพย์ค่ะ ชุดนี้ไม่มีพุง ทำบ่ได้ อันนี้มีโปรซากุระด้วย อุ๊ย นี่ใช่ Pogemon ที่เขาตามหากันหรือเปล่าว่า เธอสองคนนี้มีชื่อนะคะ เธอชื่อ เฉิงถงเหยียนกับเจนน่าจิว อุ๊ย ตายแล้ว เขาไปจับกันจริงๆด้วย เอ๊ะ Pogemon ตัวนี้ ชื่อแปลกแถม สีผีก็แปลกด้วย ริโอ สาม ดูโอ สอง เกียราดอส อันนี้ธาตุน้ำแน่เลยสีฟ้า มันจะมีคนที่เขาตั้งชื่อ Pogemon เป็นคำเมืองอะค่ะ ดูน่ารักดี อันนี้ Pogemon ผีแน่เลย มาสมืดเชียว อุ๊ย นี่ตัวอะไร อ่า รู้ไหมทำไมโปเกสต็อปที่ประเทศไทยถึงเป็นศาลพระภูมิ อันนี้อย่าลืมพกน้ำแดงไปด้วยนะคะ สมัยก่อนเขาเล่นกันแบบนี้ค่ะ ทำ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  ยิมจ้า ในเมืองนะคะก็จะมีโปเกสต็อปเยอะ เป็นที่น่าอิจฉาอย่างมาก ถ้าใครอยู่นอกๆหน่อย ชนบทก็จะหายากหน่อยต้องไปไกล บางคนต้องไป ยี่สิบ กิโล สามสิบ กิโล แต่อย่างว่าค่ะ ช่วงนี้มันเพิ่งเปิดตัวมาได้หนึ่งเดือน มันก็คงยังต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ อันนี้สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ เขาก็จะงงว่า เอ๊ะ เกมนี้เล่นกันยังไง มันดูช่างเวิ้งว้างเสียเหลือเกิน อันนี้เจอกับตัวเองเลยนะคะ พอดีมันต้องใช้ จี พี เอส และ Wi-Fi เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด มันต้องใช้เน็ตและ จี พี เอส ที่บ้านก็เลย ถึงเปิด จี พี เอส ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่าจับกว่าอีก ตัวนี้ดื้อค่ะ จับไม่ค่อยอยู่ <laughs> เขาบอกว่าไปจับ Pogemon กัน จริงๆแล้วไม่ใช่ ต้องบอกบอกว่า ต้องไปวิ่งไล่ตาม Pogemon Pogemon ตัวนี้ชื่อทีเกรสนะคะ ในการเล่นเกมก็อย่าให้สุดโต่งเกินไป เรา เราเล่นเกมเราก็รู้ถึงความพอเหมาะพอควร อย่าให้ Pogemon มาควบคุมเรานะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ Pogemon Go นะคะ อันนี้จากหมอมินบานเย็นเพจเข็นเด็กขึ้นภูเขา เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันที่เกม Pogemon Go เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เมื่อหมอถูกเหยียบเท้าเพราะ Pogemon Go เมื่อตอนเย็นหลังจากตรวจคนที่โรงพยาบาลเสร็จขณะที่กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส กลับบ้าน หมอถูกเด็กหนุ่มคนหนึ่งเหยียบเท้า ถึงกับร้องโอ๊ยทีเดียว เหยียบมาเต็มแรง เด็กคนนั้นรีบเอ่ยขอโทษ ทันใดนั้นตาของหมอก็เหลือบไปเห็นว่าในสมาร์ทโฟนของเด็กที่ถืออยู่ มีเกม Pogemon Go อยู่ในจอ ในประเทศไทยเล่นได้แล้วเหรอเกมนี้หมอถาม ครับ เพิ่งเล่นได้เลย ขอโทษนะครับ พอดีผมเล่นเพลินไปหน่อย ไม่เป็นไร แต่คราวหลังก็ระวังด้วยนะ แล้วต่างคนก็ต่างเดินสวนกัน หมอเดินขึ้นรถไฟฟ้า ส่วนเด็ก เด็กคนนั้นก็เดินลงจากชานชาลาสถานี ตอนที่ ตอนที่นั่งอยู่ในรถไฟฟ้า หมอก็เลยลองดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นดูบ้าง จะได้เข้าใจว่าเกมนี้เป็นแบบไหน พอถึงสถานีปลายทางก็เจอเจ้าสัตว์ประหลาดน้อยอยู่ตรงบันไดทางลงจากชานชาลาพอดี ก็คือรูปที่ถ่ายมานี่แหละค่ะ โชคดีที่ยังมีสติ ที่ยังเล่นต่อจับสัตว์ประหลาดตรงบันไดรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะพานตกบันไดเอาได้ ก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึก ปิดเกมไปก่อน วางแผนไว้ว่าจะมาโพสต์เล่าให้ฟังในคืนนี้ ตอนนี้เกม Pogemon Go ได้เข้ามาในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อย เราในฐานะผู้ใหญ่ก็คงจะต้องรู้เท่าทันและต้องเข้าใจลักษณะของเกมนี้ให้ดี เพราะต้องเข้าใจว่าเกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่นๆที่ผ่านมา ที่สำคัญไม่ว่าจะเข้าไปถึงในประเทศไหนก็เกิดกระแสที่ทำให้คนได้เล่นติดใจและหมกมุ่นกับการเล่นอย่าง อย่างมาก ลักษณะของเกมออนไลน์ Pogemon Go นี้คือผู้เล่นสามารถจะใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่มีอินเทอร์เน็ตและ จี พี เอส ติดตามไป จับ ไปจับโปเกมอนในสถานที่จริงต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดร้านอาหาร ต้องเดินทางไปตามถนนหนทางต่างๆ หรือแม้กระทั่งบ้านร้าง สถานีตำรวจ ที่ผ่านมาประเภทประเทศที่เกมนี้ได้เข้าไปรวมถึง ไปถึงคนเล่นหลากหลายทั้งผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียแคนาดาญี่ปุ่น มีรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุ ต่างๆและเรื่องที่มีผลเสียกับคนเล่นมากมาย มีรายงานว่าที่ผ่านมามีเด็กหลายคนในประเทศออสเตรออสเตรเลียเข้าไปจับโปเกมอนในสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาออกประกาศว่าไม่ต้องขึ้นมาจับโปเกมอนในสถานีตำรวจแล้ว เด็กสองคนในประเทศแคนาดาได้หลงทางข้ามเข้าไปในพรมแดนอเมริกาเพื่อที่จะจับโปเกมอนในเวลากลางคืน เมื่อได้สอบถามเด็กเล่าว่ามัวแต่สนใจจะตามจับโปเกมอนจนไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหนบ้างแล้ว ในรัฐไวโอมิงอเมริกามีรายงานว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ตามจับโปเกมอนไปที่แถวหนองน้ำแห่งหนึ่ง และบังเอิญว่าเธอก็ไปพบกับศพชายคนหนึ่งที่อยู่ในหนองน้ำ เธอพูดทีเล่นทีจริงว่าแม้เธอจะเห็นว่ามีสิบมีศพอยู่ เธอก็คิดว่าเธอไม่กลัวอะไรและอยากจะไปจับโปเกมอนเหมือนเดิม เพราะการตามจับโปเกมอนมีความสำคัญกับเธอมาก ส่วนที่รัฐบัลติมอร์มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเข้าไปชนตำรวจเพราะมัวแต่ตามจับโปเกมอนบนถนน เคราะห์ดีที่ในรถไม่มีคนอยู่ ไม่นับถึงอุบัติกรณีอุบัติเหตุทางร่างกายต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะคนเล่นเกมจนไม่ทันระวัง อาจจะมีการขี่จักรยานวิ่งขับรถโดยที่ไม่สนใจคนรอบข้าง จนไปชนกันโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเกิดอุบัติเหตุนับ สามสิบ กว่าครั้งแล้วหลังจากที่เกม Pogemon Go ได้วางขายให้ดาวน์โหลดกัน สาม วันก่อน นอกจากนั้นยังมีเหล่ามิจฉาชีพที่ถือโอกาสในการก่อการร้าย จากการหาเหยื่อที่เป็นคนเล่นเกมโดยไปตามปล้นปล้ำจี้ลักทรัพย์เพราะรู้ตำแหน่งของคนเล่น ขนาดผู้ใหญ่ยังต้องระวังตัวขนาดนี้แล้วเด็กและเยาวชนที่ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ ก็คงต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดทีเดียว โดยหมอมินบานเย็นเพจเข็นเด็กขึ้นภูเขา ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ